พระเจ้าปรารถนาให้ท่านเรียนรู้ว่าในค่ายนี้ท่านจะ Together ร่วมกันได้อย่างไร ผ่าน Our Family ที่เราจะมี อยากต้อนรับพี่น้องนะครับ เข้าสู่ค่าย เดินไปหากันพี่น้อง เดินไปสื่อสารกัน
ความรักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉัน
และเวลานี้ให้เราได้ปรบมือต้อนรับขบวนเรือของพระเจ้าลำแรกนำโดยเรือของสถานนมัสการกลางอาจารย์นิมิตอาจารย์ระเบียบพานิชศิษยาภิบาลคริสตจักรแห่งพระบัญชาและหัวหน้าสถานนมัสการกลางลำที่สองสถานนมัสการบางนานำโดยอาจารย์บัญชาพาหมอหัวหน้าสถานนมัสการบางนาลำที่สามเรือจากสถานนมัสการประเวศนำโดยอาจารย์สุเชษฐ์อุ่นใจลำที่สี่เรือจากภาคเหนือนำโดยตัวแทนภาคเหนืออาจารย์ชาญฤทธิ์จินดามรกตลำที่ห้าเรือจากภาคอีสานนำโดยตัวแทนภาคอีสาน ลำที่หกเรือจากภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันตกนำโดยตัวแทนคืออาจารย์ต้นตระกูลดวงจันทร์ลำที่7เรือจากภาคใต้นำโดยตัวแทนภาคใต้อาจารย์เยาวลักษณ์เจิมสิริไพบูลย์ไม่เพียงครอบครัว UCC ทั้ง7แห่งแต่เรายังมีเรือของพระกายพี่น้องในพระกายของพระคริสต์ที่ได้มาร่วมกับเราในวันนี้ลำที่8นำโดยอาจารย์สัมพันธ์ภูหลงเพียคริสตจักรบ้านฝางขอนแก่น UCC ของเรานั้นได้ร่วมกับคริสตจักรต่างๆในพระกายของพระคริสต์เพื่อเคลื่อนไปในอาณาจักรของพระเจ้าร่วมกันให้เราได้ปรบมือกับเรือทั้ง8ลำในเวลานี้ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเรือทั้ง8ลำนั้นได้แล่นอยู่ในท้องทะเล แต่เวลานี้เรือทั้ง8ลำนั้นได้เกาะเกี่ยวกัน Together เป็นเรือลำใหญ่ลำเดียวกัน ที่แล่นไปตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์และเคลื่อนไปในพระสิริของพระเจ้าเราเป็นครอบครัวเราไปด้วยกันเราเป็นหนึ่งเดียวและนี่คือภาพที่สมบูรณ์สวยงามจาก My Family สู่ Our Family Together
ในเวลานี้ให้เราปรบมือต้อนรับซึ่งกันและกันด้วย ให้เราหันไปบอกคนด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังว่าท่านคือ Our Family ค่ายครั้งนี้จะเป็นค่ายที่เราสามารถประสานกันเราคือเรือลำเล็กลำใหญ่เราเป็นเหมือนเรือจิ๊กซอว์ที่จะมาต่อกันเป็นภาพใหญ่แต่เป็นภาพใหญ่ไม่ใช่เพื่อคริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่งแต่ UCC จะเป็นภาพใหญ่เพื่ออาณาจักรของพระเจ้ามากขึ้นอาเมนไหมครับ เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ที่เป็นมาจากพระเจ้าผ่านชีวิตของเราให้เราปรบมือขอบคุณพระเจ้าสำหรับคนแห่งอาณาจักรบอกคนข้างๆครับคนแห่งอาณาจักรของพระเจ้า
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ที่จะลงมา เป็นผู้ที่จะเข้ามาแล้วก็ช่วยเราแต่ละคน เวลาที่คนรับไฟจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าเพิ่งได้ความเข้าใจว่า ถ้าเราไม่ได้มีความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อไฟของพระองค์ลงมา พระองค์ไม่สามารถเอา ขี้แร่ที่อยู่ในตัวเราออกได้ แต่เราจะไม่สามารถเป็นบ้าน ที่พระองค์จะอยู่กับเราได้ จนกว่า เราจะกลับใจ ให้พระองค์เอาขี้แร่ออก ไม่มีใครช่วยใครได้ ทำได้คือให้กำลังใจ แต่มากที่สุดมาจากตัวท่านเอง ที่ท่านอยากให้ไฟของพระวิญญาณลงมา และยอมเอาขี้แร่ กลับใจตอนเวลาที่กลับใจได้ เมื่ออนาคตข้างหน้าเวลาของการกลับใจอาจจะยากขึ้น
และแผ่นดินเป็นของพระองค์ฤทธา เป็นของพระองค์พระสิริ เป็นของพระองค์ชั่วนิรันดร์อาเมนและแผ่นดิน เป็นของพระองค์ฤทธา เป็นของพระองค์พระสิริ เป็นของพระองค์ชั่วนิรันดร์อาเม
พระเจ้าแผ่นดินของพระองค์สำหรับเรา
น แผ่นดิน เป็นของพระองค์ฤทธา เป็นของพระองค์พระสิริ เป็นของพระองค์ชั่วนิรันดร์อา
อาณาจักรของพระเจ้าตั้งอยู่ในชีวิตของเราและค่ำคืนนี้
เม น
ผมสัมผัสถึงหัวใจของพระเจ้านั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงสำหรับเราหัวใจของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนไปสำหรับเราแต่สิ่งที่สำคัญในค่ำคืนนี้คือใจของเราต้องตอบได้ว่าเราต้องการสิ่งนั้นอย่างแท้จริง
นามคือเย ซู พระนามคือที่ปรึกษา
ในลักษณะการร่วมกันหรือการก้าวด้วยกันพื้นฐานก็คือมีเป้าหมายร่วมกันหมายความว่าเรามีเป้าหมายและจุดมุ่งหมายร่วมกันและเราช่วยกัน ตกลงปรงใจกันจนกว่าเป้าหมายนั้นประสบความสำเร็จ ก็ตกลงจะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการสร้างคริสตจักรพันธสัญญาไม่ใช่ MOU เพราะ MOU มันย่อมาจาก Memorandum of Understanding หมายความว่าเป็นหนังสือซึ่งฝ่ายหนึ่งแสดงความสมัครใจจะปฏิบัติอย่างหนึ่งอย่างใดและตามเงื่อนไขที่ปรากฏในหนังสือนั้นกับอีกฝ่ายหนึ่ง โดยที่หนังสือนี้ไม่ถือว่าเป็นสัญญาผูกมัดเราไม่อยากมี MOU ในครอบครัวแต่เราอยากมี Covenant ก็คือพันธสัญญาในครอบครัวเราอยากเห็นพันธสัญญาในชุมชนในคริสตจักร พลังของการเห็นพ้องต้องกันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่ามันมีผลต่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ว่าท่านจะขาดอะไรนะอย่าขาดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวในครอบครัวของท่านและเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ที่เป็นมาจากพระเจ้าพระเจ้าจึงกำลังเปลี่ยนยุคจากคริสตจักรไปสู่ยุคของอาณาจักรไง นั้นเราต้องการเห็นยุคของอาณาจักรของพระเจ้าที่คนต้องมองภาพรวมมากขึ้นเราอย่ามองแค่ UCC เราอย่ามองเพียงแค่คณะนิกายแต่มองออกไปว่า ผู้เชื่อ คือคนแห่งอาณาจักรของพระเจ้า
ข้าเข้ามา ที่ท่านบูชา พระบิดาอาแค้นรักข้าไว้ทรงอภัยและทรงไถ่ข้า ใจราคาโดยโลหิตพระองค์ข้าเข้ามา ที่ท่านบูชา พระบิดาอาแค้นรักข้าไว้ทรงอภัยและทรงไถ่ข้า ใจราคาโดยโลหิตพระองค์
ทำไมถึงอยากมาบัพติศมาในน้ำวันนี้ครับ
ก็ พระเจ้าเปลี่ยนชีวิตผมครับก็อยากเดินตามพระเจ้าตลอดชีวิตครับ
คืออยากเกิดใหม่แล้วก็อยากเดินตามพระเจ้าครับ
ผมตัดสินใจ ที่จะติดตามพระเยซูแล้วผมจะมีชีวิตใหม่ครับผม
ที่อยากจะมาเป็นสาวกของพระเยซูเจ้าค่ะ
ขอยกชีวิตนี้ให้พระเจ้าค่ะเพราะว่า เราได้พบพระเจ้าแล้วแล้วก็ให้พระเจ้ารับใช้จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาค่ะ
คือผมเนี่ยอยากติดตามพระเจ้าตลอดไป
โอ้ เยี่ยมมากเลยเอเมน
<laughs> หลายพันชั่วอายุคน นมัสการพระองค์ รวมกันร้องบทเพลงถึงพระเยซู และบรรดาคนที่มาก่อนและคนที่มีความเชื่อ เราจะร้องบทเพลงถึงพระเยซู พระนาม พระนามคือน้ำสูงสุดพระนามคือน้ำยิ่งใหญ่พระนามคือนามเหนือนามใดๆทุกบัลลังก์ และอาณาจักรทุกอำนาจและทุกยศศักดิ์เยซู คือนามเหนือนามใดๆทุกสวรรค์รวมร้อง บริสุทธิ์สิ่งทรงสร้างรวมร้อง บริสุทธิ์เรายกย่องพระนาม บริสุทธิ์ บริสุทธิ์นิรันดร์ หากเราได้รับการอภัย และได้รับการไถ่บาป นมัสการพระเยซูตลอดไป